ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้นะคะแอดมินนกนะคะขออนุญาตพลัง FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ แอดมินนกขออนุญาตพูดถึงสถานการณ์ของบ้านเมืองนะคะเมืองไทยของเรานะคะที่ เกิดการปะทะนะคะการสู้รบระหว่างไทยกัมพูชานะคะที่หรือที่คนไทยจะเรียกติดปากเนาะว่าเขมรนั่นเองนะคะ หลายๆท่านที่ติดตามข่าวก็คงจะทราบแล้วนะคะว่า ตอนนี้นะคะ ทหารไทยของเรานะคะก็ยึดนะคะพื้นที่ได้ 11 พื้นที่นะคะ แล้วพื้นที่ที่ดังๆเลยนะคะนั่นก็คือ ภูมะเขือนะคะแล้วก็ปราสาทตาเมืองธมนะคะก็ยึดได้แล้วก็ปราสาทตาควายนะคะ อีกหลายๆพื้นที่รวมทั้งหมด 11 พื้นที่นะคะ ก่อนที่จะยึดได้นะคะก็มีการยั่วยุปลุกปั่นตามที่ทุกท่านก็ติดตามแล้วนะใช้พลเมืองของประเทศเขมรนะคนเขมรนะเข้ามา ยั่วยุปลุกปั่นนะคะที่ปราสาทตาเมืองธมนะร้องเพลงชาติบ้าง มา ตะโกนด่าบ้างมาทำพิธีปลุกเสกสาปแช่งบ้าง สารพัดนะ ทั้งพลเรือนทั้งทหารทั้งพระนะคะก็ เกณฑ์กันขึ้นมานะคะสร้างความปั่นป่วนนะคะเพราะว่าเขาจ้องที่จะหาเรื่องปะทะนะคะเพราะว่า เขา ต้องการที่จะ กินดินแดนของประเทศไทยนะคะซึ่งดินแดนแห่งนี้นะคะก็คือโบราณ สถานเก่าแก่นะปราสาทตาเมืองธมปราสาทตาควายนะคะ เนาะและในที่สุดการยั่วยุนะคะมันก็ประสบผลสำเร็จก็เกิดเสียงปืนขึ้นมาโดยทหารเป็นฝ่ายที่เปิดเกมก่อนนะคะแล้วก็ เกิดการสู้รบกันนะคะ สู้รบกันอย่างหนักหน่วงเลยนะคะจน นำไปสู่ ข้อนะคะ ตกลงนะคะ ทำการตกลงสัญญาหยุดยิงนั่นก็คือเรียกว่ามีการทำข้อสัญญานะคะพันธสัญญานะคะระหว่างเขมรแล้วก็ไทยนะคะทำข้อตกลงพันธสัญญาที่กัวลาลัมเปอร์นะคะกัวลาลัมเปอร์นะคะ พันธสัญญานั่นก็คือมี การกำหนดว่าต้องหยุดยิงเที่ยงคืนนะคะ ต้องหยุดยิงเที่ยงคืนนะคะแล้วก็พันธสัญญานี้นะคะมันเป็นพันธสัญญาที่ว่า ระหว่างการสู้รบนะคะเมื่อถึงเที่ยงคืนต้องหยุด คุณยืนอยู่ณจุดไหน จุดนั้นก็จะเป็นของคุณทันทีนะคะ ด้วยเหตุนี้นะคะ เขมรนะคะ ก่อนที่จะทำ สัญญานะคะพันธสัญญานี้นะคะระหว่างประเทศนะคะระหว่างสองประเทศนี่ เขมรเขาได้เตรียมการมาแล้วนะคะเตรียมการ มาอันนี้น่าจะหลายสิบปีนะไอการเตรียมการเนี่ยแต่ว่าทหารเนี่ยเขาจะเตรียมการตั้งแต่เดือน พฤษภานะคะพฤษภานี่ เพราะว่า เขมรนะมีการ ยกกำลังเสริมเข้ามาเสริมเข้ามาเสริมเข้ามา เพราะเขาต้องการที่จะเกิดการปะทะกับ ทหารไทยนั่นเองและที่ผ่านมาเขาก็พยายามยั่วยุเนาะคนไทยผู้ใหญ่หลักผู้ใหญ่ของเมืองไทยเองแล้วก็ทหารไทยเองรู้นะคะรู้ว่าเขาทำการยั่วยุเราก็ใจเย็นใจเย็นอดทนนะ อดทนมา แล้วในที่สุดฟางเส้นสุดท้ายมันก็ขาดนะคะขาดเพราะอะไร ของเรานี่ขาดแล้วขาดอีกแต่เราก็ไม่เริ่มนะคะเขมรเป็นฝ่ายเริ่มนะก็เลยต่อสู้กันแล้วก็ ทำให้เกิด ข้อตกลงนะคะพันธสัญญานะคะระหว่างประเทศสองประเทศนะคะ ว่าหยุดยิงตอนเที่ยงคืน คุณอยู่ณจุดไหนคุณยึดได้ ถึงที่ ตรงไหนนะที่ตรงนั้นก็จะ ได้เป็นของ คุณนะคะนั่นก็คือ พันธสัญญาอันนี้นะคะมันเป็นพันธสัญญา ระหว่างประเทศเป็นพันธสัญญาที่ ระดับทั่วโลกก็ใช้กันนะระดับสากลนะ ฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า ทหารเขมรนี่ทุ่มสุดตัวเลยนะคะถึงขนาดต้องเอานักรบนะคะนักรบที่มีประสบการณ์ที่ดูแลนะดูแล นายฮุนเซนนะคะแอดมินนกขออนุญาตจะไม่เรียกสมเด็จนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์ ทางเจ้านะคะจะไม่ขอเรียกนะคะใครอยากเรียกก็เรียกไปแอดมินไม่เรียกนะคะ ไป คุ้มครองนะคะฮุนเซนนะคะเอาทหารที่เก่งที่สุดเอามานะคะ เพื่อจะ ยึด ปราสาทใดปราสาทหนึ่งให้ได้นะแล้วที่แอดมินนกติดตามนะเขายึดอยู่ที่ปราสาทตาควายนะเขาเอาปราสาทตาควายก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมเขาต้องการที่ปราสาทตาควายขอให้ยึดปราสาทตาควายได้อย่างเดียวนะคะอันอื่นเสียไม่เป็นไรอ่ะนะ จำได้ไหมคะ ไทยเนี่ยยึดได้ละ ภูมะเขือเนี่ย ภูมะเขือนี่ก็มีการพูดคุยไป10 ปีแล้วเนาะไอ้เขมรมันเข้ามายึดครองแผ่นดินไทยอ่ะภูมะเขือเนี่ย พูดเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออก ทหารไทยก็จัดการเลยภูมะเขือ ช่องอานช่องบก เนาะ เขาวิหาร แล้วก็ ปราสาท ตาเมืองธมอ๋อหลายๆจุดเนาะไทยยึดได้ หมดแล้วทั้ง11นะคะตอนหลังนี่ได้11นะคะ แต่แหล่งสุดท้ายนั่นก็คือปราสาทตาเมืองธมเอ้ยปราสาทตาควายนะคะเขมรมัน ยึดนะคะปราสาทตาควายไว้ ตอนนี้ฐานไทยใช่ไหมคะ รอ31ที่จำได้ถ้าจำผิดต้องขอโทษด้วยค่ะ อีก5นาทีสุดท้ายนะคะทุกท่านถ้าติดตามข่าวสารจะรู้เลยว่า5นาทีสุดท้ายนะคะก่อนเที่ยงคืนนะคะเพราะว่า ไอ้นาทีตายอะนาทีเป็นนาทีตายคือเที่ยงคืนใช่ไหมคะ10นาทีไอ้5นาทีสุดท้าย รอ31อะค่ะ125นายนะคะทะลวงทลายเลยเพราะรู้ว่า5นาทีสุดท้ายนั่นนี่นะคะเหมือนสุดท้ายเนี่ย ถ้ายึดปราสาทตาควายไม่ได้นะไทยต้องเสียตรงนี้แน่นอนเลยนะคะเพราะว่า เขมรนี่มันปักหลักตรงเนี้ยเพราะเขามีแผนเนี่ยจะพูดถึงแผนการนะคะว่าทำไมเขาถึงต้องยึดตรงนี้ตรงอื่นเสียช่างมันขอให้เอาตาควายไว้ก่อน <laughs> อีก5นาทีสุดท้ายรอ31ก็เลยขึ้นไปเลยจัดการซะ ไปเจอรอ31เป็นทหารที่ยอมตายเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเพื่อประชาชนคนไทย เขมรต้องถอยร่นเลยนะคะ ถอดชุดวิ่งหนีนะคะ และในที่สุด ทหารไทยก็พีชีพอีก2นายนะคะไอ้ที่ปราสาทตาควายนะไอ้5นาทีสุดท้ายนี่นะคะแล้วก็บาดเจ็บอีกหลายนายนะคะ ก็ยึดได้เป็นที่สำเร็จนะก่อนที่ระฆังนะนาทีเป็นนาทีตายนะคะ ไทยก็ ยึดได้ปราสาท ตาควายนะเป็นปราสาทสถานที่สุดท้าย5นาที ตอนนี้แอมวินกจะมาพูดถึงว่า ทำไมเขมรถึง ต้องยึดตาควายให้ได้ถ้าเขายึดตาควายได้1ตำแหน่งนี้นะ นี่แหละ เขาก็จะเอาไป ขึ้นศาลโลกทั้งที่คนไทยไม่ยอมรับศาลโลกแล้วนะคะและไทยก็ไม่ได้อยู่ในใต้การปกครอง ไม่ได้อยู่ในอนุสัญญาของศาลโลกแล้วนะครับแต่ เขมรก็จะเอาไอ้นี้แหละขึ้นพอขึ้นไป ปราสาทตาควายปราสาทตาทมปราสาท โดนโต๊ดโดนอะไรนะปราสาทโดนตวน แล้วก็ช่องบก อานม้าภูมะเขือ มันก็จะอยู่ในแนวเดียวกันหมดเลยอันนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมคะทำไมถึงต้องเอาตาควายให้อยู่นะคะปราสาทตาควายให้ได้ เพราะถ้าเกิด เอาขึ้นศาลโลกได้นะคะ ไม่รู้ล่ะ เขาต้องมีวิธีอย่างใดอย่างหนึ่งแหละ แล้วเขาก็จะเอาไอ้พวกนี้แหละ <laughs> ร่วมไปด้วย ตอนนี้นะคะ เมื่อทำพันธสัญญาการหยุดยิงนะคะ โดยไม่มีเงื่อนไขเลยใช่ไหมคะตอนนี้เขมรยังไม่หยุดนะคะ ตอนนี้เขมรก็ยังโจมตีฝั่งไทยอยู่นะคะ โจมตีเรื่อยๆนะคะ และครั้งสุดท้ายที่แอดมินนกได้ติดตามนะคะ ก็เขมรนะคะ ได้โจมตีนะคะ อานม้านะคะ อานม้าแล้วก็ภูมะเขือนะคะ โดยใช้ระเบิดนะคะปาเข้าไปในฐานทัพของทหารไทยนะคะ อันนี้ผ่านมานะคะตอนนี้ทหารเขมรยังไม่หยุดนะคะ ในขณะที่โฆษกนะคะ โฆษกกลาโหมของประเทศเขมรก็ออกมาเลย นางมาลีออกมาบอกว่า ยุติแล้วไม่มีเสียงปืน ไม่มีเสียงรบแล้ว ยุติการหยุดยิงทำตามพันธสัญญาแล้ว เงื่อนไขการหยุดยิงและทุกสิ่งทุกอย่าง จริง ๆ แล้วนางโกหกหมดเลยนะคะ ทุกท่านที่ติดตามก็จะรู้ว่านางโกหกมากๆ โกหกเก่ง เล่ห์เหลี่ยมเก่ง โอ้โห ประเทศกัมพูชานะเป็นถึงระดับ ตั้งแต่ระดับผู้นำเลยนะคะตั้งแต่ระดับผู้นำเลยนะฮุนเซนนะฮุนมาเน็ตเนี่ยโกหก รวมถึงไอ้โฆษกกลาโหมนางมาลีนี่ก็โกหก ประชาชนของตัวเองก็โกหกทำเพจปลอมนะคะ fake news ปลอม เพจปลอม โจมตีไทย โอ้โห กล่าวหาไทยสารพัดหกกันหมดเลยนะคะ โอ้โห เล่ห์เหลี่ยมจัดจริงๆคำที่ว่าเขมรคบไม่ได้นี่คบไม่ได้จริงๆนะคะ จะกี่ปีกี่ชาตินี่ก็ยังคบไม่ได้แอดมินนกขอยืนยันเลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าประเทศไทยนี่ช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือพลเมืองของประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นมุนไม่เรียกกัมพูชาเรียกเขมรเลยนะคะ ประเทศเขมรเนี่ยช่วยมาตลอดเลยนะคะ แต่คำว่าเขมรเลี้ยงไม่เชื่องนี่ใช้ได้จริงๆนะคะโอเคเนาะคลิปนี้เนาะแอดมินเนาะก็พูดนี่ก็ไม่ได้พูดหนักหนาสาหัสเลยพูด soft ๆเลยนะคะนี่พูดแบบ soft ๆคือจะไม่ใช้ถ้อยคำที่รุนแรงนะคะโอ้ยถ้าบางคลิปบางช่องเนี่ยโอ้โหคือตำหนินะคะตำหนินี่ก็รู้สึกว่าจะใช้คำพูดที่ soft ด่าเลยก็แล้วกัน ด่าแบบกระจุยกระจายเลยนะคะแม้แต่ช่องข่าวช่องดังๆเขายังด่าเลยนะเขาใช้ถึงขนาดคำว่าหน้าด้านก็ยังมีเลยนะเขาใช้นะใช้กับเขมรนะคะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้อง ต้องขอบคุณพลัง FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เมื่อเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็แอดมินนกต้องขอโทษเนี่ยนะคะถ้าใช้คำพูดที่ผิดพลาดใช้คำพูดที่ไม่สละสลวยนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ